สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยบิ๊กรถบ้านสเก้าเจริญนะครับผม นี่ครับผมพามาดู เจ้า Nissan ครับ นี่ครับสาวก Nissan ครับผม ใครว่า Nissan ไม่หล่อนะครับผม Nissan ก็หล่อได้เหมือนกันครับผมไม่แพ้ All New เลยนะครับ แต่งเสร็จนี่ สวยเลย ตอนแรกนี่ ดูไม่ค่อยได้นะครับดูเขินๆนะครับผมเพราะว่าเป็นล้อกระทะนะครับผม ทางเต็นท์ก็ได้จัดใหม่ครับผมเป็นล้อแม็ก ที อี สามเจ็ดแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะครับผมหล่อๆกันไปเลย นี่ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบคันก่อนนะครับเนาะ นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ คันนี้เป็น Nissan นะครับ NP สามร้อยนะครับผมเป็นปีห้าเก้านะครับผมคันนี้เป็นปีห้าเก้าแล้วนะครับ คันนี้เป็นปีห้าเก้าครับสวยครับ นี่ครับรถ ไมล์วิ่งไม่ถึงแสนโลนะครับผม นี่ครับงวดเบาๆครับผมงวด สบายๆครับงวดหกพันกว่าบาทครับผมเนี่ย นี่ครับ สวยมากครับ ตัวนี้มีกล้องหลังด้วยนะครับผมนี่ Nissan นะครับ ใครหาอยู่นะครับผม โอ้สวยมากเลยสีดำ ใส่แม็กนี้เข้าไปเด่นมากเลยครับ นี่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม ดูด้านหน้าบ้างครับ โอ้โห หล่อมากครับ นี่ครับ หล่อครับ Nissan เนี่ยแต่งไปเนี่ย สวยมากเลยครับดูครับ โอ้ หล่อครับ นี่ ดูด้านหลังกันบ้างครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับผม สีดำเงาเงาเลยนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้ขัดสีนะใครยังไม่ได้ขัดสียังเงาขนาดนี้นะครับผม เนี่ย ยังไม่ได้ขัดสีเลย เดี๋ยวเรามาดู เจาะล้อแม็กกันบ้างนะครับว่าเป็นสเต็ปไหนเป็นแบบไหนบ้างนะครับผม โอเคนะครับคันนี้เป็นแม็ก ที อี สามเจ็ดนะครับผม ที อี สามเจ็ดนะครับ เป็นหน้า เก้าจุดห้า นะครับผม นี่ครับ เก้าจุดห้า รัดยาง สองห้าห้าทับห้าสิบ นะครับผม อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะครับผมมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็ ที อี สามเจ็ดเหมือนกันครับ อันนี้เป็น เก้าจุดห้าสี่ วงเลยครับผมก็ ล้นไม่ค่อยเยอะนะครับเป็น เก้าจุดห้าสี่ วง นี่ครับ เก้าจุดห้าสี่ วงนะครับผม ก็ รัดยาง สองห้าห้าทับห้าสิบ เหมือนกัน อาร์ สิบแปด นี่ครับ ก็จะล้นอยู่ ล้นอยู่นะครับเนี่ยประมาณเนี้ยล้นประมาณนี้ครับ เนี่ยพี่น้องครับล้นประมาณนี้ ใช่ ล้นนิดเดียว นี่ครับ สเต็ปโหลดก็ หน้าหนึ่งจุดหน้า หนึ่งจุดห้า นะครับคันนี้โหลดหน้านิ้วครึ่งหลังสามนิ้วนะครับ นี่ครับหลังสามนิ้วก็จะประมาณนี้เป็นกองโหลดครับผม ข้างหน้าก็โหลดเป็นแบบตัดสปริงเอา นี่ครับ สวยมากครับ นี่ครับสาวกนิสสันไม่ควรพลาดเลยนะครับผม ใครหาอยู่ครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เต็นท์สเก้า เจริญยนต์นะครับผมสาขาอำเภอบางกรวดและอำเภอประโคนชัยนะครับ นี่ครับ ส่งงวดว่าเบาครับ หกพัน นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะครับ เดี๋ยวดูภายในกันครับเดี๋ยวดูฝั่งนั้นดีกว่า ดูครับโอ้เงา เงาตาแตกเลยครับ คันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มนะครับเจ้าของเดิมแกไม่ได้ติดฟิล์มมานะครับเนี่ยเป็นฟิล์มใสเลย เนี่ยเอามาแต่งปุ๊บมันก็จะเหมือนรถซิ่งเลยนะครับผม เป็นฟิล์มใสนะครับใสๆนะครับ นี่ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับข้างในเป็นคุมโทนด้วยสีครีมนะครับผมนิสสันเนี่ยสีครีมนะครับ นี่ครับ สวยครับ ดูเพดานครับ ก็ยังสวยอยู่ครับอันนี้ลายก็เป็นลายเจ้าของเก่าเป็นพระเจิมเนาะ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าพระชื่ออะไรนะครับแต่พระเจิมพระเจิมนะครับไม่ใช่พระชื่อเจิมนะครับเนี่ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันบ้างครับ นี่ ถาดปูมีให้นะครับ แต่ไม่ได้ใส่เพราะว่าลืมครับ นี่ ประตูเดิมครับ ดูครับผม นี่ครับ Smart Cab นะครับปีห้าเก้าส่งงวด หกพัน กว่าบาท นี่ครับ ใครหาอยู่นะครับนิสสันนะครับโลโลนะครับผม คันนี้ถ้าเป็นวัยรุ่นมาก็ถ้าเป็นวัยรุ่นมาซื้อก็ผมก็มีช่วงโปรโมชั่นนะครับผม ก็ ฟรี remap แล้วก็ใส่ท่อให้เลยนะครับผม ฟรีนะครับย้ำว่าฟรีนะครับผมเป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับผมต้อนรับหน้าหนาวนะครับผม ไม่รู้ว่าจะหนาวไหมครับปีนี้ก็ต้อนรับไว้ก่อนนะครับเนาะ <laughs> สำหรับถ้าถ้าไม่อยากได้ remap กับท่อก็ตีเป็นส่วนลดได้นะครับผมก็ตีเป็นเงินส่วนลดได้นะครับสำหรับโปรโมชั่นเนาะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะ เนี่ย สวยครับ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับผมย้ำมาแม็กใหม่ยางใหม่ชุดนี้ก็สองหมื่นแล้วครับแม็กเนี่ยสองหมื่นกว่าบาทแล้ว คุ้มครับซื้อไปไม่ต้องแต่งครับ ทางเต็นท์แต่งให้เรียบร้อย นี่ครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันบ้าง นิสสันในฝากระโปรงใหญ่มากนะครับเปิดยากเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเปิด โอเคครับ นี่ครับ นิสสันนะครับห้องเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยเหมือนอีซูซุโตโยต้าเท่าไหร่หรอก นี่ครับ สวยมากครับห้องเครื่อง ไม่มีเยิ้มครับเหมือนเดิมครับผม คัดรถเข้ามาอยู่แล้วครับเต็นท์เรา ให้ลูกค้าได้รถดีๆ ไปใช้คุณภาพ นี่ครับ ตัวนี้เป็นที่แยกน้ำมันนะครับเนี่ยน่ารักมากเลยของนิสสัน ที่แยกเขา แบบ เหมือนบีไป เหมือนเหมือนในที่บีไปนั่นนะครับ ที่บีบเตร เตรไอติมนะครับเนี่ยปี๊บปี๊บปี๊บโอ้โห น่ารักจริงๆครับนิสสันเนี่ย นี่ครับดูไกลๆก็จะประมาณนี้ สวยครับ ก็ลูกค้าอยากได้ฟิล์มแบบไหนก็บอกได้นะครับเราจัดให้เลยนะครับผมฟิล์มดำมืดหนามืดขนาดไหนใสขนาดไหนก็บอกได้นะครับก็ที่เรายังไม่ปิดให้ก็เพราะให้มาลูกให้ลูกค้ามาเลือกก่อนครับว่าอยากได้แบบไหนบางบางทีลูกค้าก็ไม่อยากติดฟิล์มก็ได้นะแบบใสๆนะครับเพราะว่าเหมือนรถซิ่งครับ รถซิ่งก็จะชอบแบบนี้แหละ นี่ครับรถซิ่งเนาะ รถซิ่งก็ต้องโชว์คนขับครับผม เนี่ยหรือว่าลูกค้าแบบ แบบ กึ่งสิ่งไอ้กึ่งไอ้ ซิ่งด้วยใช้งานด้วยอะไรอย่างนี้ก็แบบฟิล์มดำก็ได้ครับฟิล์มดำก็ ก็เท่เหมือนกันก็หล่อแบบอีกแบบหนึ่งนะ นี่ครับ ถ้าฟิล์มดำเนี่ยสำหรับแบบคนเจ้าชู้นะครับผมแบบ คนเจ้าชู้เนาะแบบ ไปรับเด็กรับกิ๊กอะไรเงี้ยไม่มีใครเห็นครับผม <laughs> แต่ถ้าฟิล์มใสเนี่ยไปรับใครไม่ได้ครับนอกจากเมียเราครับผม เนี่ยฟิล์มใสไปรับกิ๊กรับอะไรไม่ได้เรารับเด็กไม่ได้เราเห็นหมดครับ นี่ครับ ก็ถ้าเป็นฟิล์มดำเนี่ยโอ้โหใครนั่งในรถไม่มีใครเห็นครับ ถ้าฟิล์มใสเนี่ยถ้าฟิล์มใสเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้นะครับรถฟิล์มใสนี่ โอเคนะครับผม เป็นรถไม่เจ้าชู้นะครับ สำหรับเจ้านิสสันนี่ก็เดี๋ยวผมบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมผม เป็นใน NISSAN NAVARA NP สามร้อยนะครับเป็นปีห้าเก้าเนาะเป็นเครื่องสองพันห้านะครับผม ไฟฟ้านะครับเครื่องสองพันห้า ปีห้าเก้าราคาอยู่สามแสนกว่าบาทนะครับผมงวดส่ง หกพัน นะครับผม นี่ครับ รับการเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีนะครับ ย้ำมารับการเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีนะครับ ออกรถจากทางเต็นท์เรา ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบวกกรอง กรองโซล่านะครับผม เช็คน้ำมันเบรกน้ำมันไอ้ power น้ำมันเฟืองท้ายให้ทุกอย่างครับผม ก่อนรับรถ ช่วงลงช่วงล่างเช็คให้ทุกเรียบร้อยครับ นี่ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็ให้ดูเจ้านาวาร่านะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาทางเต็นท์เราได้นะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ